ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยพร้าวหอม นมสดหนองโพ น้ำจิ้มไก่ตราสุรี แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ พบกับจ๊ะโอ๋ พรหมภัสสร เจียมสกุลศักดิ์คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโอก็อยู่ที่เมืองเชียงตุงประเทศพม่าค่ะ เมืองเชียงตุงนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อีกมากมาย วันนี้โอจะพาไปเที่ยวไหนตามโอมาเลยค่ะ พี่ป้องคะตอนนี้เราอยู่ที่วัดอะไรคะ
ที่นี่นะครับคนไทยเขินเรียกว่าวัดพระเจ้าหลวง
วัดพระเจ้าหลวง
วัดพระเจ้าหลวงเนื่องจากว่ามีพระองค์ใหญ่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดทั่วไปคนพม่าเรียกว่าวัดมหามยมุนี
วัดมหามยมุนีถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
สวยมากจริง ๆ ค่ะ เข้ามาเงียบสงบมากแล้วการแต่งเขาเรียกว่าอะไรคะตกแต่งวัดอะเป็นสีทองเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันเข้ามาถึงแล้วมันสวยงาม
ตรงนี้เป็นศิลปะไทยเขินนะครับ
ศิลปะ
ไม่ใช่ศิลปะพม่านะฮะตัวหนังสือก็ใช้ตัวหนังสือไทยเขิน ซึ่งเป็นตัวหนังสือตัวเดียวกับ 12 บรรณาและก็เชียงใหม่ วัดพระเจ้าหลวงนี่นะครับ เป็นวัดที่สร้างโดยเจ้ารัตนก้อนแก้วอินทแหลง
โอ้โห
กษัตริย์ในยุครัชกาลที่ 5 ผู้สร้างหอคำเชียงตุง ท่านได้ให้ช่างจากเชียงตุงไปจำลองพุทธลักษณะ
ค่ะ
พระมหามยมุนีที่มันดาเลย์
อืม
แล้วก็สร้างและนำมาสร้างตรงเชียงตุง
ค่ะ
นะครับแล้วเคลื่อนย้ายมาไว้ที่นี่
ค่ะ
องค์ของพระนี่นะครับ โดยเฉพาะพระพักตร์ท่านบริจาคทองคำ2 กิโล
โอ้โห
เพื่อที่จะไปหล่อในส่วนของพระพักตร์นะครับ การหล่อพระสมัยก่อนเขาเรียกว่าหล่อแบบนั่งเขาจะหล่อตัวก่อน
ตัวก่อนแล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็หล่อหัว
ศีรษะ
เอามาต่อกัน
ค่ะ
ฉะนั้นส่วนของหน้านั้นจะต้องเช็ดพระพักตร์เหมือนกับพระมหามยมุนีที่มันดาเลย์แต่ที่นี่เช็ดทุกวันพระครับ
อ๋อเช็ดทุกวันพระ โอเคค่ะคุณผู้ชมคะงั้นโอ้โหต้องขอเข้าไปกราบไหว้ขอพรก่อน
เชิญเลยครับ
อยากจะเห็นมากค่ะว่าพระพักตร์ของท่านจะเป็นยังไงและองค์พระพุทธรูปจะใหญ่แค่ไหนตามออกมานะคะ
รับรองว่าสวยไม่แพ้ที่มันดาเลย์ครับ เชิญครับ
สนับสนุนโดยพร้าวหอมกะทิแท้100%หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
วัดนี้เป็นวัดไทยเขินครับหรือวัดไทยขืนเราจะสังเกตได้จากวัดสัญลักษณ์ของไทยขืนเนี่ยฮะจะมีกลอง
ค่ะ กอง
เพล บ้านเราเรียกกลองเพลหรือกลองใหญ่หรือกลองขึงหนังตอกหมุดนั่นแหละครับทีนี้ศิลปะตรงนี้เราเรียกว่าลายฟอกคำฟอกคำคำแปลว่าทองเชิญครับ
อ๋อ ค่ะ ลายฟอกคำหนูขอแตะนะ แตะได้
นะฮะเขาจะทาทองล่องชาติจะทำเป็นรูปนะฮะเทพชุมนุมเทพมาไหว้พระพุทธเจ้า
โอ้
นะฮะ
ใช่ใช่นี่คืออย่างอ๋อนี่ไงใกล้ๆ คือนี่คือเทพ
คือเทพครับเทวดาทั้งหลายมาไหว้พระเจ้าอย่างนี้ครับพระเจ้านั้นเป็นผู้สูงส่งจะอยู่ชายคาเดียวกับมนุษย์หรือเทพไม่ได้
ท่านก็จะพนมมือ ค่ะ
ดังนั้นตรงที่กั้นเป็นห้องกระจกไว้นะฮะ ข้างบนจะเป็นฉัตร พระเจ้าจะอยู่อีกหลังคาหนึ่งดูนะครับว่ารูปทั้งหมดจะเป็นเทวดาและก็ชาดกต่างๆกำลังไหว้พระเจ้า ถ้าเรามองรอบๆนะครับ
เออจริงนะ
เรามองรอบๆนะฮะ
เพราะว่าสังเกตดูถ้าดู รอบๆนะคะรูปที่เขาเขียนลงเนี่ยมือจะไปด้านนู้นหมดเลย
ครับ
หน้าจะไปด้านไหนก็ได้
แต่จุดสังเกตหนึ่งนะครับที่มีความแตกต่างว่าเป็นศิลปะผสม จะเห็นซุ้มประตูโค้ง อันนี้เจ้าก้อนแก้วผู้ที่สั่งดำรัสให้สร้างนะครับ วัดมหามยมุนีหรือวัดพระเจ้าหลวงเนี่ย
ค่ะ
พระองค์ทรงเอาศิลปะตะวันตกเข้ามาผสม ผัดถั่วป๊อต ป๊อตเนี่ยในภาษาไทยใหญ่แปลว่าสั้น ผัดยอดมะระหวานครับยอดมะระหวานที่เชียงตุงเนี่ยมันขึ้นที่อากาศหนาวยำสามกรอบ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก สนับสนุนโดยพร้าวหอมกะทิแท้100%หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน น้ำจิ้มไก่ตราสุรี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
คุณผู้ชมคะอาหารเต็มโต๊ะเลยมันเป็นเวลาที่โอรอคอยค่ะพี่โป้งขาร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรก่อน
ร้านนี้ชื่อว่าร้านปานกระป่าครับ
ปานกับป่านนี้เป็นอาหารพื้นเมืองจริงๆหรือว่าเป็นอาหารออกจีนๆอย่างนี้
ปานกระป่าเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีรับอิทธิพลจากอาหารไทยตรงๆเลยครับ
โอ้ไม่น่าแหละเพราะดูจากนี่น่าจะเป็นต้มยำ
ถูกต้องครับต้มยำเห็ดกับหมูสับครับ
โอ้โห
แล้วก็มีอีกหลายเมนูนะฮะปานกระป่าแปลว่าโลกแห่งดอกไม้
อ๋อค่ะโทษค่ะ เออแล้วอาหารเขาส่วนมากจะมาอยู่ที่เนี่ยก็จะเป็นรสชาติไทยแต่อ่อนลงหรือเปล่าหรือว่าเขาทานเผ็ด
รสชาติไทยแต่อ่อนลงย่อตัวลงนิดหน่อยแต่ว่ายังมีความจัดจ้านมีความแซ่บที่คล้ายคลึงกับอาหารไทยอยู่มากครับ
อย่างวันนี้นะคะมีถึง7เมนูโอ้โหเริ่มเลยไหมคะ
ครับเชิญนะฮะ
เอาเลยดีอ่ะขอ ขอต้มก่อนละกันนะคะพี่ป้องคะนี่คือต้ม
ต้มยำเต้าหู้อ่อนหมูสับครับ
ยำเต้าหู้อ่อนหมูสับ
เต้าหู้อ่อนหมูสับแล้วใส่เห็ดด้วยสังเกตไหมครับ
มีเห็ดค่ะมีพริกด้วยพริกลอยๆเหมือนแบบว่า
นะ มีพริกด้วยมีพริกลอยเหมือนพริกเผาด้วยครับ
เหมือนเป็นพริกว่าใช่ใช่ค่ะพริกเผาต้องลด น่าจะได้กลิ่นแซ่บๆหน่อย นี่ค่ะ
ลองดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงกำลังหิวเลย
โอ้โห เปรี้ยวเผ็ดนิดๆคือเหมือนต้มยำบ้านเราเลย
ถูกต้องครับ
นี่มันอาหารไทยเลยค่ะคุณผู้ชมรสชาติจัดจ้านดีมาก อืม อร่อยอร่อยค่ะ ส่วนจานต่อมาขอนี่เลยละกันง่ายๆ
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวครับหมูแดดเดียวเนี่ยได้เป็นทั้งกับแกล้มเลยนะครับแล้วก็เป็นได้ทั้งต้องบอกเลยว่าอาหารกินเป็นกับนะฮะ
เขา ขอโทษค่ะ หมูเขาที่นี่มีวิธีการยังไงล่ะที่มันไม่
ก็ แดดเดียวแดดเดียวจริงๆครับเขานำหมูเนี่ยฮะโดยเป็นเนื้อหมูดำ
หมูดำ
หมูดำนะครับหมูดำก็คือหมูพื้นเมืองคล้ายๆหมูป่าครับที่ญี่ปุ่นเรียกว่าคุโร
คุโรบุตะ
ยบุตะหมูดำนั่นนะฮะคุโรยบุตะทีนี้เนี่ย ตัวนี้เข้ามาตากแดดหรือผึ่งแดดเนี่ย1 วันจึงเรียกว่าแดดเดียวจะมีกลิ่นหอมของแดดและความนุ่มของหมูนะครับที่ผึ่งแดด
สิ่งสุดท้ายใช่เลยค่ะ ทอดของทอดมันอาจจะเหนียวท่านผู้ชมคงไม่ใช่นะนิ่มมากนุ่มมากหอมด้วยค่ะ
ครับ นี่นิ่มครับ ครับ
อันนี้คือ
อันนี้ถ้าทางพื้นเมืองเรียกว่า ผัดถั่วป๊อต ป๊อตเนี่ยในภาษาไทยใหญ่แปลว่าสั้น
อ๋อมันมีลักษณะเส้นเล็กๆสั้นๆอย่างนี้
มัน ไม่ใช่ฮะคือมันจะสั้นๆมันไม่เหมือนถั่วฝักยาว
ค่ะ
ถั่วฝักยาวเรียกว่าถั่วยาวแต่อันนี้มันสั้นมันเหมือนถั่วฝักยาวสั้นๆบ้านเราเรียกถั่วแขก
ถั่วอะไรไม่สู้ ถั่วป๊อตอย่างนี้นี่เอง
<laughs> ถั่วป๊อตครับถั่วป๊อตหรือผัดถั่วป๊อตหรือถั่วแขกเนี่ยนะครับจะผัดได้กรอบอร่อยมากครับแล้วรสชาติมันจะหวาน
ค่ะ
ด้วยความสดของเนื้อถั่วเอง
ต้องชิ้นที่สองไหม
ครับ
อืม กรอบอย่างแรกเลยคือกรอบแล้วก็ จานนี้จะออกเหมือนอาหารจีนหน่อยๆจะมีความมันนะคะ
ครับ
รสชาติจะออกเค็มนิดนึงทานกับข้าวสวยร้อนๆคงจะเข้ากันดี
ฮะ ครับผม
ส่วนจานนี้
ตัวไหนฮะ ผัดยอดมะระหวานครับยอดมะระหวานที่เชียงตุงเนี่ยมันขึ้นที่อากาศหนาวเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตัวก้านมันจะเล็กกว่าบ้านเราจริงแต่ว่ามันจะมีความกรอบแล้วก็มีความหวานมากกว่าผักสดครับและโซนนิ่งของอากาศเนี่ยทำให้ผักเนี่ยกรอบแล้วก็หวาน
อืม อืมอืม
นะครับ ด้านหน้านี่ครับยำสามกรอบแบบเชียงตุงนะครับ
โอ้
มันดูแล้วหน้าตาจะคล้ายกับบ้านเรานะครับแต่เพียงแต่ว่ามีมะม่วงนะครับมีถั่วมีไม่ใช่แค่หมูครับอันนั้นคือกระเพาะปลาแท้ๆนะครับ
ไม่รอช้า มันจะมีมะม่วง ถั่ว แคบหมู อ้าวเหรอคะ แท้ๆด้วยมา
แท้ๆครับ
อยากรู้ว่ายำของเขาจะจัดจ้านเหมือนบ้านของเราไหม คน
แล้วก็เขาในตัวนี้มีส่วนผสมคือมีปลาหมึกแห้งนะครับ
ค่ะ
นำมาทอดแล้วก็มายำพร้อมกัน
นี่มีละอ่ะ อันนี้ก็เพาะปลาจริงๆเลยไหนลองทาน
กระเพาะปลาแท้ครับ
กระเพาะปลากับปลาหมึกพอทานด้วยกันแล้วอร่อยนะคะเข้ากันปลาหมึกไม่ได้เค็มมากกรอบ
ใช่ครับ กระเพาะปลาเนี่ยเขานำเข้าจากประเทศจีน นะครับเป็นกระเพาะปลาแท้แล้วก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับซึ่งนำมาทอดและทิ้งให้เย็นแล้วค่อยนำมายำ
แต่จานนี้นะคะจะเป็นรสชาติยำที่อ่อนหวานนุ่มนวลอะไม่ได้เผ็ดฉูดฉาด
ครับจะไม่ได้จัดจ้านใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราลองทานปลานะคะคุณโป้
ลองดูครับอันนี้คือปลาสามรสเปรี้ยวหวานครับ
อ๋ออันนี้ไม่ปลาสามรสใช่ไหมคะไม่ใช่ราดพริกขอตัดก่อนอ่ะลองน้ำนิดนึงอ่ะมา
ปลาสามรส
อุ๊ยโทษค่ะปลาเขาเอาไปทอดก่อนตายละ
ไปทอดก่อนครับเป็นปลานิลที่เลี้ยง
ปลาเขาน่าจะสดนะเนี่ย
ปลานิลเลี้ยงบ่อดินนะครับ
ดึงเลยบ่อดิน
ครับ
แตกต่างกับเลี้ยงธรรมดายังไงคะ
แตกต่างกับปลาเลี้ยงกระชังบ้านเราแน่นอนปลาบ่อดินจะไม่คาว
อ๋อ
ครับและน้ำที่นี่ใสสะอาดจะไม่มีกลิ่นโคลน
จะไม่มีกลิ่น อาหารปลา ปลา
บางที่เลี้ยงบ่อดินแต่มีกลิ่นโคลนนะครับแต่ที่นี่เนี่ย เขาใช้วิธีเลี้ยงบ่อดินด้วยการปลูกพืชคือผักบุ้ง
โอ้อันนี้ได้กลิ่นมาคือได้กลิ่นเครื่องของเขาที่หอมเจียวกระเทียมเนี่ยมันหอมขึ้นเวลาเขาผัดอะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับลองดูสิครับว่าพอทานไปแล้วเนื้อปลาจะนุ่ม ตัดกับความกรอบของหนังปลาแล้วก็เครื่องเทศที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวครับ
จานนี้ดีค่ะจานนี้โอเคเนื้อหวานมากด้วย อร่อยค่ะ เรียกได้ว่าร้านอาหารร้านนี้นะคะสุดยอดจริงๆค่ะหน้าตานะคะดูคล้ายๆอาหารไทยหมดเลยแต่รสชาติแตกต่างจากบ้านเราแน่นอนค่ะวันนี้นะคะโอและพี่โป้งขอใหม่สูงค่ะ
ไม่สูงค่ะ
ใหม่สูงค่ะ
ไม่สูงค่ะ
ใหม่สูงไม่ทันละค่ะทานละค่ะตอนนี้
ทานแล้วเชิญนะครับเชิญครับเชิญครับ
ชิมไปทั่วโลก